รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สีเบเยอร์คูลสีบ้านเย็นเน้นเซรามิก Acer กับสไตล์ที่เป็นคุณ Acer One 10 ชีวิตคลิกคลิกกับคนคลิกคลิก
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่ที่รถไฟใต้ดินนะครับที่โตเกียวนะครับ We are at the subway in Tokyo นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีแห่งนี้นะครับก็คือ Ginza นะครับไม่แน่ใจว่าสำเนียงของอดัมเป็นยังไงนะครับ I think my accent's pretty good. Let's try it again. Ginza นะฮะอย่างนี้นะฮะ Ginza นะซึ่งเราต้องเดินทางไปที่อันนี้ครับอาซากุสะอาซากุสะเดี๋ยวเพิ่มสำเนียงเข้าไปนะครับอาซากุสะนะฮะโอ้ญี่ปุ่นมากนะฮะอาซากุสะ We are going to Asakusa นะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันนะฮะ Let's buy a subway ticket นะฮะ
What's happening?
เฮ้ย อ่านไม่ออกนะครับ มีแต่ภาษาญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อขวามือนะครับ กดได้เลยครับ English yes English นะเขายังชั่วนะฮะแล้วก็โอเค purchase a ticket ปุ๊บ โอเคนี่ครับเมื่อกี้ดูราคานะฮะ200 เยนนะฮะ200 เยนถ้างั้นกดเลยครับ 200 เยน แล้วก็จะกี่คนก็กดได้นะครับ ถ้า 3 คน 2 คน 1 คน โอเค one adult หรือสำเนียงอังกฤษ adult อเมริกัน adult นะฮะ ก็ 200 เยน โอเค so it's time to put in the coins นะหยอดเหรียญไปนะครับปุ๊บ one and two. Is it gonna work? Is it gonna work? Okay. Oh <laughs> นี่ครับโอ้โหตั๋วมันสุดยอดนะครับ เล็กๆนะฮะอย่างเนี้ยน่ารักเวอร์นะฮะ Look at this ticket. It's so cute. It's so small ฮะ ชอบนะฮะ เดี๋ยวอาดัมจะเก็บไว้นะฮะ ตรงนี้ปุ๊บ โอเคนะฮะไม่มีเงินทอนนะครับ โอเคจ่ายพอดีนะครับ I paid the exact price, so I'm ready to go. Let's go ฮะอะไรจะมีระเบียบขนาดนี้อ่ะ ได้ข่าวมาว่าบนรถ เราต้องเงียบนะครับ ไม่สามารถคุยได้ คิดว่าคุยไม่ได้ เพราะว่ามันเสียมารยาท I don't think we can talk on the train. We have to be quiet. Okay, so I'm going to be quiet for the first time in my life. ครั้งแรกในชีวิตที่เราต้องเงียบนะครับ ใช่ครับ I'm going to be quiet. Okay. ตอนเดินเข้ามาดำเห็นป้ายนะครับ ที่เป็นฝรั่งสองคนคุยเสียงดังนะครับ แล้วก็มันมีตัว X ตัวใหญ่นะครับ สีแดงแบบ no don't talk on the train เราก็เลยจะเงียบนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่ากำลังเสียมารยาทหรือเปล่า I don't know if I'm being impolite or if I should just shut up. I think I need to be quiet because people are starting to stare at me. มีคนเริ่มกำลังหันมาจ้องมองอดัมนะครับ ถ้างั้นนะฮะอดัมจะต้องเงียบนะครับ ต้องหุบปากแล้วนะครับ I need to shut up. Okay.
ญี่ปุ่นเกาหลี ใครๆก็บินได้ ไทยแอร์เอเชีย X
พรีโนบุ โฟมล้างหน้าสะอาดใสแบบธรรมชาติ
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
โอเค มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ We've gotten to our destination or to our stop. โอเค ถ้าจะเป็นจุดหมายปลายทางก็ใช้คำว่า destination ก็ได้ to our stop นะฮะ stop ก็ได้ครับ โอเค let's go. โอเค ถึงเวลาที่ต้องเอาร่มออกมาอีกแล้วนะครับ I've got to take out my umbrella again because it's still raining. ฝนยังตกอยู่นะครับ ไม่หนักมากนะครับ ตกแบบปรอยๆนะครับ It's just sprinkling. So let's go. Let's go.
ถึงแม้ฝนตกแต่อุณหภูมิก็ยังสบายๆนะครับ ไม่หนาวไม่เย็นนะฮะ แล้วก็ไม่ร้อนเกินไป Even though it's raining, it's actually still pretty nice. The temperature's still pretty comfortable. หรือจะใช้คำว่า comfy นะครับ C O M F Y ย่อมาจาก comfortable ก็คือสบายนั่นเอง Comfy. Yeah, the temperature's comfy here. Let's keep walking. This is like some kind of market or something. เป็นตลาดนะครับ รู้สึกว่าไปไหนมาไหนทุกอย่างสะอาดเลยครับ Everything's so clean here. Everywhere you go, everything's clean. เริ่มหิวแล้วนะครับ We're getting hungry, so I think we're going to try and find somewhere to eat. There's a lot of choices. มีตัวเลือกเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูต่อดีกว่า Oh no. เดี๋ยวเปียกครับ I'm gonna get wet, so here we go. Boom. Oh, sorry. <laughs> โอเค เนื่องจากว่าภรรยาของอดัมเป็นคนที่รักแมวมากๆ อดัมก็เลยจะมาซื้อแมวตุ๊กตาตัวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาสีไหนนะฮะ <laughs> ดูหน้านะครับ หน้าดุนะครับ He looks angry. He looks kind of, I don't know, maybe he's moody. อาจจะเป็นพวกเจ้าอารมณ์ก็ได้ Maybe he's moody. Okay, I think I might want to get maybe the black and white one. อาจจะเป็นอันขาวดำนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว Hello, how are you? <laughs> I would like to buy one of these cats. Hello, how are you? Can I get this? Okay, just one. Do you speak English?
Sorry.
Huh? A little, no? Okay, that's okay. I can read the price. Okay.
Cat.
Yes, I like cats. Yes. Oh, okay. พูดภาษาอังกฤษได้ครับ ถามว่า Do you like cats? ชัดเป๊ะเวอร์ด้วย โอ้โห สุดยอด <laughs> นี่ครับ ผมคิดว่าจะต้องเลิกกับภรรยาแล้วนะครับ เพราะว่าเจอคู่แท้แล้วนะครับ I have found my soulmate. Let's look. What do we got here? I think I need a divorce because I found my real soulmate นะฮะปลาปักเป้านั่นเองนะฮะ <laughs> ดู หน้าตา Look at that. <laughs> เป็นปลาที่แบบขี้เหร่ที่สุดในบรรดาทุกชนิดที่เคยเห็นมานะครับ It's probably the ugliest fish I've ever seen in my entire life. Okay. <laughs> โอเค ถ้างั้นไม่เลิกกับภรรยาดีกว่าครับ <laughs>
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในตอนหน้าอาจารย์อดัมจะพาไปเดินชมวัดเซนโซจิในย่านอาซากุสะ หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อว่าวัดอาซากุสะ จะเป็นอย่างไรจะรื่นเริงบันเทิงกันแค่ไหน อย่าลืมติดตาม The Breakdown with Adam Bradshaw กันต่อตอนหน้าค่ะ